อืม
อีกหนึ่งเหตุการณ์อันนี้ก็อาจจะเพราะความเชื่อใจเด็ก2คนนะครับอายุ15กับ13ปี
ค่ะ
น้อง2คนเนี่ยมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์จะไปที่หมอชิด
อะฮะ
2ปรากฏว่า คุณผู้ชมครับน้องถูกวินมอเตอร์ไซค์คนหนึ่งนะฮะชายคนนี้ บอกว่าจะไปส่งอาสาจะไปส่งที่หมอชิด2ตอนแรกเนี่ยบอกว่าคิดค่าจ้างไม่แพงแต่พอไปส่งเขาถึงที่ปุ๊บเนี่ยเรียกค่าโดยสารจากเด็ก2คนนี้นะฮะอายุ13กับ15
อืม ค่ะ
590 บาท จากห้าง JJ Mall ก็คือตรงแยกลาดพร้าวอ่ะ
อะฮะ
ไปหมอชิด2อ่ะมันนิดเดียวเองอ่ะ เรียก 590
ขอโทษนะ อะโอ้โฮ
แล้วเนี่ยน้องไปแจ้งความกับตำรวจนะฮะจนไปสืบหาหลักฐานเป็นวงจรปิด
อืม
ก็มาได้ภาพชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งน้องเมื่อสักครู่นี้ที่ชมไปนะฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นตำรวจใช้เวลาไม่นานนะครับในการติดตามจับกลุ่มตัวชายคนดังกล่าว เห็นบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยได้ตัวมาแล้วนะครับนายคนนี้ชื่อว่านายขวัญชัยคำแสงตอนคุมตัวมาเนี่ยให้การวกไปกับวนมา ก่อเหตุเนี่ยเมื่อวันที่27กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับช่วงเวลาประมาณสัก 16:15 น.นี่ภาพตอนคุมตัวมาแล้วนะครับเจ้าหน้าที่สอบปากคำเบื้องต้นเนี่ยเจ้าตัวอ้างว่าไม่ได้มีเจตนาขู่กรรโชกทรัพย์กับน้องผู้เสียหายเลย
ค่ะ
แต่น้องเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับน้องบอกว่าพี่คนนี้ตอนแรกมาหว่านล้อมพวกผมบอกว่าเดี๋ยวจะไปส่งหมอชิด
อืม
2คิดแค่ 40-50 บาทเอง
อืม
ผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะต้องแวะธนาคารทำธุระก่อนแป๊บหนึ่งนะเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ร
ค่ะ
อได้นะครับน้องหลงเชื่อก็ไปด้วยครับแล้วก็ให้คนร้ายยืนรอทำธุระตอนไปธนาคารแป๊บหนึ่งแต่พอไปถึงจุดหมายคือหมอชิด2เรียกค่าโดยสารน้องไป590 บาทน้องบอกตอนนั้นเนี่ยดีนะผมฉุกคิดขึ้นมาได้บอกว่าเงินสดมีไม่พอมีแค่270เขาเลยยอมนะฮะเอาเงินสด70กับให้โอนอีก200
ค่ะ
บาทเบื้องต้นเจ้าตัวปฏิเสธทุกอย่างที่เด็กเล่าให้ฟังนะครับบอกว่าไม่จริงไม่ได้มีเจตนาขู่กรรโชกทรัพย์กับน้องๆเลยเอาเป็นว่าเงิน200ที่เอามาเนี่ยมันถือว่าเป็นค่าเสียเวลาก็เท่านั้นแหละ
ค่ะ
เพราะไปยืนรอน้องไงนี่เจ้าตัวอ้างแบบนี้นะครับเบื้องต้น
อืม
มอเตอร์ไซคันนี้ที่เขาขี่มาก็เป็นป้ายขาวอีก
อือฮึ
โอ้โหปกติแล้ววินมอเตอร์ไซค์เนี่ยต้องป้ายเหลืองนะครับขนส่งอนุญาตแล้วที่สำคัญก็คือวันที่ก่อเหตุนี่ดูนะฮะไม่ได้สวมใส่เสื้อวิน
อะฮะ เออนั่นน่ะสิ
ตำรวจก็เลยไปถามบอกว่าแล้วคุณเป็นวินเก๊หรือเปล่าเป็นวินเถื่อนไหมเขาบอกว่าเขาเป็นวินจริงๆนะ
อือฮึ
แต่ว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยกำลังจะกลับบ้านก็เลยเก็บเสื้อวินไปแล้ว
ค่ะ
ถามว่า แล้วคุณอยู่วินจุดไหน
อืม
ตอบไม่ได้นะ ตอบตำรวจไม่ได้นะครับ
<chuckles> นี่เป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดแล้วนะ
เขาถามว่าอยู่จุดไหนอะถ้าบอกว่าวินแท้ตอบไม่ได้นะเขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เดี๋ยวขอไปให้การในชั้นศาลตำรวจก็บอกว่าไม่เป็นไรฮะถ้างั้นแจ้งไป4ข้อหาก่อนแล้วกัน 1เรียกเก็บค่าโดยสารเกินราคา2ใช้รถผิดประเภทนะครับแล้วก็3ไม่มีใบขับขี่อีก
อา อืม อืม
4 กรรโชกทรัพย์4ข้อหาครับไปแก้ตัวในชั้นศาลต่อแล้วกัน นี่โอ้โหนี่นะฮะส่วนน้อง2คนเนี่ยก็
อ๋อ
ล่าสุดทางพี่ๆตำรวจก็ให้เงินติดตัวไปนิดหนึ่งให้น้องกลับบ้านที่เชียงใหม่โดยปลอดภัยไปแล้วนะครับ
คอยยังชั่วหน่อยแต่ต้องชมน้องสองคนก็ฉลาดมากนะ
นี่ โอ้ มีสติอยู่ นี่เนาะ
แล้วไม่ปล่อยผ่านแจ้งความดีมากๆ
แจ้งความเลย นี่เป็นหูเป็นตานะฮะที่จริงคนลักษณะแบบนี้มีไม่น้อย
อาศัยคิดว่าเด็กไงหลอกได้ไม่กล้าแจ้งความหรอก
ครับ โอ้แสบ
เด็กสมัยนี้ฉลาดนะคะ